เขามี quest เล่น mage ว่ะเฮียเดี๋ยวขอเปลี่ยนอันเนี่ยด้วย
เลอะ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 
ฮัลโหล เขามี quest เล่น mage หรือ carry งาน เฮียไปเลนอื่นไหม ไปเลนอื่นไหม
ทำไมอะ
ว่าเขามี quest เล่น
ไป
mage carry อ่ะ
ไป dark ก็ได้ มันเนซิส dark sup ไป โอ้ยโอ้ย ยังวะ เอามาแล้ว โอ้
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
ไม่หมอนแม่ ไม่อยู่นี่ เขาได้ mage เฮียได้ sup เห็นไหมเราเราเราเดินด้วยกันได้ไง
ซับมือหนึ่งว่ะ
ซับมือหนึ่งอะ
ซับโนหนึ่ง
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เปิดอะไรดี
อีไหมลูอี้
ยุ้ยคิตตี้อิกกี้
ลูอี้ไหม
ได้เหรอเฮียว่าได้ปะล่ะ แบบนี้ป่ะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เออเราลุยเล่นได้นะแต่ว่าไอ้เงี้ยนี่มันจะเล่น ไอ้แกนี่จะเล่นอะไร fighter
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เซตแก่งเขาบอกอะไรมั่งนะ
เขาออกเวทล้วนเลยเพราะเขาเล่นกลางเนี่ย
Broken Spear ป่ะ
โปเกตเปีย
นะ ไปแข่งมัน Broken Spear ป่ะ
โปเกตเปียมันของกายภาพ
ข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อะไรวะเซตแข่งเอาเซตอะไรกันเนี่ย
ของอาโกนี่ที่เป็นอาโกนี่ชิ้นแรกอ่ะไอ้ที่เป็นกรอบชมพูชมพูอ่ะที่เป็นก้อนๆนะก้อนๆเทาๆชมพูชมพูอ่ะ
สะท้อนนาโกนี่แล้วก็ มีอะไรบ้างเนี่ยฟลอสใช่ไหม เหลือเกาะ
อือฮึ ใช่
ของคุณเป็นฝ่ายเลือก
What the f ยอนป่า
โอ้แพ้ <laughs> อีกแล้ว เลือกตัวไม่เข้าค่ายอีกแล้ว
เป็นฝ่ายเลือก
อืม คือ
อืมอืมอืมมังก้าเลย
คือฝั่งเราอ่ะเลือกทีมเล่นกับเฮียหมดเลยนะเว้ยถูกป่ะ
อืม
เออเราเล่นได้แต่จู๊ดก็เล่นได้เขาก็เอาแต่เลือกตัวมาเล่นกับเฮียทุกคนเลือกตัวมันเนี่ยไอ้เหี้ย
คือถ้าแพ้ก็คือมันมาสุดท้ายแล้วก็ตายโง่ๆ
เหลืออีกสิบวินาที
อืม
มีแก๊กด้วย ตีโดนดึงก่อนก็ชิบหายกันหมดแล้ว
ก็บอกเลยว่า เออเล่าล้วงตัวเดียวไม่ไหวอ่ะเขาเขาต้องพยายามช่วยเออเล่าล้วงด้วย
อืม ดีนะอัดไว้ <laughs> เจ็ดแน่ไอตัวกลางเนี่ย
คุณกำลังตีป้อมหลอนๆกับ อาร์ โอ วี
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ปัดมันนี่แล้วกัน อันนี้อันนี้ ไปดึงก่อนเลย
เราเจอพวกนี้เราต้นเกมเราจะงอมแง้มเฮีย เกมเราโคตรงอมแง้มกันเลย
เปิดแมปก็เปิดแมป อืมหลบได้
เรากูเป็นเตียนเถอะซักไอ้เราก็เรียน
ได้ไหมนะโจ๊กยิงมั่วเดี๋ยวโอ้ตายแล้ว
อ่ะ
ถูกโจมตี
เฮ้ย
โดนเฉยไง สวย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 
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตบ ปึ๊บ ปึ๊บ
เก่งเขาได้จนนั้นเนี่ย
ถอย
มาแป๊บ
ขอไปเคลียร์บนก่อนนะ เคลียร์กลางก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจน
ตายแล้วครับ ลาก่อน
I imagine everyone is a pumpkin.
อื้อหือ อีลินอีลินอีลิน
ได้ป่ะโจ๊ก
ได้ปะ ตักอีลินให้อยู่
ไม่ได้วะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่กล้าไม่วิ่งเร็วจัด
ถูกโจมตี
รอโจ๊กยิงให้โดน
โดนโดนโดนแต่มันแต่มันเด้งโล่ เนี่ย
Sun goes down, I sometimes step into different dimensions.
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
<coughs> มีวงวาร์ป อุ้ยไม่ตาย
โอ้ยดิ เฮ้ยวาไม่ทัน
I love walking.
An ally has been defeated.
เออเราเออเราน่าจะวาร์ปลงมานะไม่เยอะนะ
เฮ้ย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 
ช่วยด้วยไอ้นั่นติไม่ได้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 รอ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 อยู่ได้
กันแล้วกันแล้วกันแล้ว <coughs>
เอาบ้าย้อน
Illumia told me to stay away from strange.
โจ๊กโดนตาย
Has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ได้ได้ได้มา
If I imagine everyone as a pumpkin, I won't be afraid anymore.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อือหือ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่ฟิกนะ
โอ้ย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 อ่ะยืนลองนี่แหละ <laughs>
รวมตัว
ตัดเลือดก่อนเดียวว่ะจะมาก้าลืมเลย เฮียเฮียมันมันรอวงวับเฮีย
Sun goes down, I sometimes
ดาวอยู่
โอเคนะ
dimensions.
มาสอง น่าจะดึง ดึงไม่โดน
ถ้าไปโยนมันขึ้นไปให้ให้กีบกลางไปโยนไปเลยก็ได้นะ
โซโล่รอดมันนะ
My name
โลกไม่รอดโดนดึงโยนมา กลางวงเลยโอ้ไม่ทัน
โอ้ยเออถึงตาต้าไม่ไม่ใช่ไม่ถึงตาต้าไม่ถึงมาเองก้าย้อนย้อนเอาเออย้อนได้ย้อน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 ได้ย้อนได้ย้อนได้
มันยอนน่ะมันแค่ยอนน่ะ มันมันเป็นแค่ยอนน่ะ
ช่วยได้ช่วยย้อนได้ย้อนหันไปยิงป้อม ย้อนหันไปยิง หันไปยิงป้อมเฉยเลย เออมันแค่ย้อนอ่ะมันไม่ใช่ย้อนแล้วมันเป็นเอเลนดอร์มันได้แล้วเว้ยนะ
อืม
เลือดเหลือน้อยแล้ว
ย้อน
ถ้าเอาสลิมมาพี่ยังรู้นะว่ามันอยากจะเก็บสลิมแต่นี่เอายอนมาป่า
เดียว
เหตุผลอะไรวะ เหตุผลอะไรทำไมเลือกยอน นึกว่าจะกดสลิม อันนี้อยู่เข้าวับไปเลย
เฮียเฮียมาเฮียมาด้วยเฮียมาด้วยเลยเฮียมาด้วยเลย
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปได้ติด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 กูติด ติดล้างอยู่ว้า อืมไม่ถึงเบสไม่ถึงโอเคได้ น่ะเป็นแค่ยอนละ เป็นแค่ เอ ดี ซี ธรรมดา
มันเป็นแค่ยอนนะ
อย่า
มันไม่ใช่ เอ ดี ซี ด้วยนะมันเป็นแค่ยอน วิแปดวิแปดวิแปดวิห้าสี่ สาม
อันนี้ <laughs> อย่าดึง
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆเราชนะได้นะ โจมตี Dark Slayer
โจมตีไม่ได้ไม่มีป่า
ยอนยอนมันต้องแรงกว่านี้
I love
ยอนมันยังไม่ขึ้นทานรอนเลยด้วยไหม
อืม
in the evening
เฮียระวังนะเฮียเราเฮียพอเฮียเดินไปเฮียวางวงวาไปไปใต้เท้าด้วยก็ได้ตรงไหนก็ได้แบบพอเฮียเดินไปมันจะได้แบบไม่กล้าที่เฮีย
มามา
ใส่ข้าวแดงเฮียใส่ข้าวแดงไปเลย
โอ้โหตายก่อนว่ะ
เนี่ยเข้าไม่ได้วะ
เข้าวงไม่ทัน
ถอย
อืมเอาโล่ไม่ทัน
โอ้โหไม่ได้
โล่ทำไป
แม่ครับ นี่เราพลาดกัน
ขึ้นไปหาเอาโล่แล้ว
เลือดของฉันเหลือน้อย
เอาหมอนไปหมุนก่อน จะปล่อย
โจมตี
นุ่มหลา
<coughs>
ส่งออกไปแล้วเลือดของฉันเหลือน้อย
แม่งเล่นแบบเล่นช้าไม่ได้
แขนมันนุ่มแต่พุงมันแน่น
เพราะฝั่งนู้นเขาไม่ได้เล่นช้าด้วย ฝั่งนู้นก็เล่นคน
ตัวฝั่งเขามันไอ้นี่ได้เขาเล่นคน
ฝั่งนู้นเขาไม่ได้เล่นแข่ง ประมาณเยอะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ยกดผิดไอ้เหี้ยกดล้าง
เฮียมาเฮียมาเฮียเข้ามาเฮียเข้ามาเข้ามา
โดนแต่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โดนไปโดนสองปู
อย่างกับว่ายิงไปแล้วเขาจะตายอ่ะ สนิทนะเว้ย
นะครับ
คิวสองยอนมันลิงยิงแรงจัดๆเลยวะ
คนเนี้ยนะ
ใครก็สอนมาวะ โจ๊กด้วยโจ๊กอยู่นี่ ดึงไอ้เบสหืม
โอ้โหไอคิวด้วย
โอ้โหเหี้ย อ๋อ ไอ้นี่ไม่เคยมาโดดเลยอะ ที่อะไรนะลืมชื่อ
เออโล
เออโลไม่เคยแบบกลางวงแล้วไม่เคยโดดมาเลย
เออมันโดดหนีเหรอ โดดเนี่ยมันโดดได้ไง
ไม่มันไม่ได้เข้าวงพี่แล้วโดดมาไง
เออ
โลเล่นบนอย่างเดียวเลย
เอาจริงนะเว้ย ที่เขาเห็นน่ะยอนยอนแม่งเข้าไปคุกวงในเยอะกว่าเออเล่าอีกนะ ยอนแม่งวิ่งไปกลางวงอ่ะ
แทนที่จะแบบไอ้นี่นะเข้าวงมาเลยจะได้ตัดพวกไอ้นี่ไป ตัดว่าที่เราไม่มีป่า ให้โอโลเป็น
อืม
damage แทนป่า
นั่นกลายเป็นว่าอ่ะสุดท้ายยอนยอน ยอนแม่งกลายเป็นตัวล้วงแบบเป็นป่าไปเลยยอนแม่งเข้าไปข้างในวงเขาอ่ะ
นี่
เนอะ
แต่แต่ยังเป็นยอนธรรมดาอยู่ ไม่มีโอโลมา
เดี๋ยวยังเป็นยอนธรรมดาอยู่
ทำหน้าที่ป่า เออโลมันทำหน้าที่ป่าแทนแม่งก็มี damage ครบละ
I won't
วัดอะไรอ่ะ
afraid anymore. Please go away!
เฮ้ยกดผิด
I love walking towards the city in the evening
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตกได้
Enemy ultimate. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
โอ้ย
Shut down.
อืม
Enemy legendary. Enemy double
เหี้ยไม่ได้ว่ะผมรู้แม่งเบิร์ดตัวเบิร์ดหมดเลยอ่ะ เล่นยากหมายเลย
ยอนมันตายนะ damage หาย
อืมไม่ยากไอ้เหี้ยไม่มีตัวล้วงอ่ะ
อืม
Bloodbath.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอาอยู่แล้วล่ะ ระวังเลยนะ damage เก็บไม่ถึงหรอก เว้นไว้กลางวงกลาง Dark Slayer แต่ damage โคตรเยอะเลยฝั่งนู้น
My name was
Enemy legendary. Enemy dominating. An enemy has been defeated.
โจมตี
อือหือ
ก็แค่นี้นะครับอ่ะ
Been defeated.
อืม
เหลืออะไรอ่ะเอาโจ๊กตี
ตีบ้านศัตรูเลย
Your team has destroyed a tower.
ถอยศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ถอยก่อน บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Legendary. An enemy has been defeated.
เออทำไมมันไปโดนมันไปล็อกข้างหลังวะมันไม่ยอมล็อกตัวข้างหลังวะ
เฮ้ย ไอ้นี่ไม่โดน
Legendary.
มันล้างซีซีอยู่
มันเกิดแล้วอ่ะ
ลูกบอลไม่โดน
เรา เออเดี๋ยว
โอ้โหครึ่งหลอด
An ally has been defeated.
อือหือยังจะโดนอีกนะ โตแม่งเพิ่ม hitbox
ได้แต่อีลินอ่ะเขาอ่ะ
โอ้เอาแล้วโจโจกวิ่งเข้าวงไงนี่ทำไม <coughs>
ป้อมในของเราถูกโจมตี
สนิทออกฟาร์มโบนด้วย ยังยิงไม่เข้าเลย
ผมก็ไม่ตีมัน สนิทมันออกฟูดามแต่มันมันถึกจังวะ
เออ
เนี่ย
ทำไมมันย้อนแย้งยังวะ
โคตรถึกอ่ะ มันออกโดดเลือดตีเร็วอ่ะ
โจ๊ก โจ๊กยิงไม่เข้า What the
ระวัง Dark Slayer ให้ทีศัตรูกำลังโจมตี Dark Slayer
ไอ้โดนดูด ไม่ตาย damage ค่ะนิดเดียว มันเป็นยอนไหนมันคือยอนอ่ะมันคือยอนตัวหนึ่งอ่ะ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ตายห่าแล้ว
โจมตีป้อมศัตรูเลย
อ่ะกูรอกลางวงช่วยอยู่
โจมตี
เฮ้ย
From strange people.
Your team has destroyed a tower.
ไม่ได้ป้อมแตกก่อน โอ้ย
You have been defeated.
เฮ้ยแต่จวนมันวาร์ปมาโดนแจ็คกระทืบตาย
มาตาแรกก็เหวอเลย
อะไรวะ หลอนอะไรวะ
ย้อน
มันมันเพราะเออเล่าด้วยว่าอยู่ดีๆเออรอบมันก็จะไปเล่นอะไรของมันก็ไม่รู้อะไปแย่งตัวเขาเล่นอะ
จะ ไม่จะไป
ไอ้ไม่ใช่เออร์ไอ้โจ๊ก
จะไปบวกกับเขา
โจ๊กอะ เออไปแย่งตัวเล่นก็ไปบวกเขาแล้วตอนแรกจะไปแย่งตัวเขาเล่นด้วย
กลางวงเรียกก็ไม่มา ไปสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้แหละ ไปเล่นต่อ มาให้ดูความไวป่วงของไอ้บักยอนเนี่ย <laughs> เทพไปรวมกลุ่มนี่ไงเทพมึงเหรอ เฮ้ย ไปเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
ยังเก็บก็ตาลาสุดหูทุกครั้งที่ลองใหม่สนุกไปไม่หยุดยั้งเพราะเกมนี้มันจะแท้ อาวีอีโอ เล่นอยู่ทั้งวันทั้งคืนแพ้ชิบหายไม่เป็นไรแค่ได้เล่นก็โอเค